โรงเรียนบ้านแหลมหาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสินธุ์ จังหวัดสงขลา มีเขตพื้นที่บริการจำนวนสองหมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ หก บ้านแหลมหาด และหมู่ที่ แปด บ้านแหลมคูลา ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสินธุ์ จังหวัดสงขลา บุคลากรภายในสถานศึกษา ประกอบด้วย นางสาววิชุดาชัยศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหลมหาด พร้อมคณะครูอีก เก้า ท่าน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่งท่าน และนักการภารโรง หนึ่งท่าน วิธีการบริหารการจัดการโรงเรียนบ้านแหลมหาด การออกแบบหลักสูตรที่เหมาะสมกับคุณลักษณะที่พึงประสงค์ การใช้วิธีการสอนที่หลากหลายเพื่อพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน การประเมินผลที่คำนึงถึงคุณลักษณะของผู้เรียน การส่งเสริมการเรียนรู้จากภายนอกห้องเรียน การสนับสนุนจากผู้ปกครองและชุมชน การพัฒนาผู้สอนให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน ผลการนำวิธีการบริหารจัดการไปใช้ การประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนเฉลี่ย เจ็ดสิบห้าจุดสามหนึ่ง การทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนเฉลี่ย เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนเฉลี่ย สามสิบสี่จุดห้าเก้า รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันภาพยนตร์สั้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันคีตะมวยไทย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม มิกซ์มีเดีย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญเงิน การแข่งขันสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันวาดภาพระบายสี งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง และรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง